คลิปนี้ก็จะเป็นการทดสอบแบต 60 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ กับกล่องแดงครับ และล้อ 48 60 3,500 วัตต์นะครับ ส่วนล้อหน้านะครับ ใช้ยางเดิมๆขนาด 2.125 ครับ โช็คสปริงเดิมนะครับ แต่ว่าตัดสปริงให้สั้นลงนะครับ เราไปทดสอบพร้อมๆกันเลยนะครับ
นิ่งกว่าเดิมเยอะนะครับ ใส่โช้คกันสะบัด ทำให้แฮนด์ไม่แกว่งนะครับ ตอนนี้ล้อหน้าผมไม่ได้เปลี่ยนเป็น 2.5 นะครับ หน้ายางไม่ได้กว้างขึ้นนะครับ ใช้ตัวเดิมเลยเพราะว่า ติดดิสเบรคครับ โอ้รู้สึกมันโยกเยกเหมือน นั่งเรือโคลงเคงครับ T47 นะครับ ให้มันหนืดขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้หมุนยากเลยครับ หมุนแบบ slow motion เลยนะครับ T47 นะครับ เกิน 50 แน่นอน จะถึง 60 หรือเปล่า โอ้ นิ่งขึ้นครับ แต่ว่าเราต้อง เกร็งแขนมากขึ้นนะครับ มีความน่ากลัวครับ ถ้าขึ้นที่ 60 พลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าแกว่งตกหลุมพลาด ล้มอย่างเดียว โอ้ยอัตราเร่งดีครับ บิดเป็นพุ่ง โอ้ยหน้าลอยครับ เหตุการณ์โคลงเคงครับ บิดไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ57นะครับ โอ้ย นี่ครับ โอเคนะครับมันจะคอยจะโยกนะครับ ที่ความเร็วสูงเมื่อกี้ผมต้องเก่งสุดๆนะครับ ถ้าขับชิวๆนี่ เผลอๆก็ล้มเอาดื้อๆครับ วันนี้ร้อนจริงๆครับ นึกว่าฝนจะตก โอ้โห ไอ้จิ๋วไม่เบานะเนี่ยไอ้จิ๋ว บิดหนักๆก็มีล้อเหมือนจะยกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบระยะทางครับว่า ถ้าอยู่กับล้อแรงๆกล่องแรง ผมว่าเกิน20โลก็เก่งแล้วครับ แล้วก็เป็นแบต ไม่ใช่แบตใหม่ด้วยครับแบตมือสองด้วย จะลองวิ่งดูสัก20โลนะครับ อาจจะเยอะมันก็ต้องกินแบตมันธรรมดาครับ ครับเดียว50ผมว่าเวลามันโยกนะครับ มันออกอาการนี่ ค่อนข้างคุมยาก อันตรายจริงๆ รู้สึกว่าขับมาไม่ไกลนี่เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสะพานแดงนะครับ ว่าแรงบิดจะเป็นยังไง ยังไงก็ต้องขึ้นได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าต้องลองไม่แน่ อาจจะขึ้นไม่ได้ก็ได้นะ ครับ ไปแบบช้าๆนะครับค่อยๆเร่งขึ้นไป ดูซิ 3,500 วัตต์จริงหรือเปล่า โอ้โห โอ้ย สบายเลย ไม่ใช่ไม่ถึงครับผมผ่อนคันเร่ง มันเหลือๆเลยครับ แรงบิดดี ล้อตัวนี้ล้อดีครับ 3,500 วัตต์แต่ของจริงอาจจะ 1,200 ก็ได้ แบตประกอบเองด้วย โอ้ยดังจังดิสเบรก รู้ได้ไหมเนี่ย ปุ๊บ โอ้โหไปได้พอดีเลย ดีเป๊ะ ครับผม มอเตอร์ตัวนี้มีอาการรอรอบนะครับ พอบิดปุ๊บรอบยังไม่มาทันทีครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง แต่ต้องถนนเรียบๆนะครับ ถ้าพื้นมีลงมีหลุมอะไรผมว่าก็อันตราย ตกหลุมลึกๆนี่ไม่เหลือครับ ผมนี่แบตวิ่งมา10 กว่าโลแล้วนะครับ ถนนดีเลยครับ แจ๋วแจ๋วไอ้จิ๋วแจ๋วเกือบ60เลยอะ59นี่วิ่งมา12 กิโลนะครับ อัดให้แบตหมดไปเลย เอาให้สุดๆครับ59ครับ เอ๊ะกลิ่นอะไรไม่ไหม้ น่าจะเป็นกลิ่น ร้านนะครับร้านซ่อมหรือว่ามาจากคันนี้ อ๋อยังบิดได้อยู่โอเค รู้ว่าแบตไหม้ไปแล้วครับ ลืมบอกไปครับโช็คตัวนี้ผมก็ตัดสปริงออกนะครับ ให้มัน เตี้ยลงครับเตี้ยลงแล้วก็ มั่นคงขึ้นครับ ขับก็จะนิ่งขึ้นนะครับ ถ้าโช้คเดิมๆรู้สึกว่า เบรกแล้วเหมือนว่ามัน โยกไปโยกมามันจะหักครับ ตอนที่ใส่ดิสเบรกครับ รู้สึกว่ามั่นคงขึ้นครับ ขี่มันครับ ผมว่าไอ้จิ๋วนี่ จบที่เซ็ตเนี่ยแหละครับ ไม่ต้องแรงไปกว่านี้แล้ว แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้ โห สะเทือน ขี่มันครับขี่มันโอ้โหแค่นี้เหลือๆเหลือเฟือเลยอะ แรงระดับมอไซค์แล้วครับ วิ่งมา15 กิโล บิดเป็นพุ่งครับ แรงไม่ตกเลย แต่โค้งจะเสียวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไฟเบรกนะครับ ชุดไฟเบรกของผมมัดแตงนะครับมันใช้กาวร่วม ผมก็เลย ไม่ได้ต่อ โลเบรกนะครับ เพราะว่าถ้าต่อโลเบรกจะต้อง ดึงกาวออกมาใช้ครับ ฉะนั้นก็จะใช้ได้แต่ไฟเบรกไฟเลี้ยวใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่า ผมขี้เกียจครับ ขี้เกียจต่อไฟเลี้ยวใหม่ก็ ใช้แบบนี้ไปก่อนครับ ใช้ได้ทั้งไฟเลี้ยวไฟเบรก แต่ว่าไม่มีโลเบรกนะครับ ก็ปกติครับใช้วิธีถอนคันเร่งเอา อัตโนมัติเลยครับ ถอนแล้วเบรกถอนแล้วเบรก ไปที่ไหนก็สบาย รถได้หมด รถได้หมด ปุ๊บ ขึ้นตรงนี้เลยเหรอโหดไปไหม รถแม่บ้านนะขึ้นได้ประมาณเมตร2 เมตรครับมอเตอร์คืดคาดแล้ว จิ๋วโหดไปไหมจิ๋ว โอ้นี่ ปิดไปถึงครึ่ง อย่างโหด กว่าจะออกจากบ้านมาได้นะครับ โดนดัก คนนู้นคนนี้เข้ามามุง อยากขี่ โอ้โหดังเหลือเกิน ต้องบอกว่าทริปนี้นะครับพระเอกเลยคือ กันสะบัดนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ไม่ใช่กล่อง ไม่งั้นไม่กล้าขี่เร็วนะครับ ตอนที่เราถอนคันเร่งนะครับ มันจะพุ่งเข้าไปอีกครับกลายเป็น ถอนคันเร่งแล้วพุ่งกว่าเดิม ต้องระวังด้วยนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ทวนอีกทีนะครับ ล้อ 48 โวลต์ ทับ 60 โวลต์นะครับ 3,500 วัตต์ ไม่รู้วัตต์จริงวัตต์ปลอมนะครับ กล่องแดงครับ 40 แอมป์ แล้วก็แบตเตอรี่ 60 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตครับ ครับขี่ประมาณ30ได้อยู่ วิ่งมา23กิโลนะครับ ลองดู 63.7 โวลต์นะครับ 64% ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบต20 เซลล์ผมตั้งที่ F20 นะครับก็คือลิเธียมฟอสเฟต20นะครับ20 เซลล์ ไม่รู้ว่าแม่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มาไกลแล้วครับผ่านไกลเลย มาแบบวัดดวง23 โลแล้วจะทดสอบสะพานชันนะครับ แล้วก็ขี่แบบมันๆอัดแหลกครับ ได้ขนาดนี้ผมว่า มันเจ๋งแล้วแบตเนี้ย แบตใช้ได้ครับ แต่ปัญหาหลักก็คือ จะถึงบ้านหรือเปล่า จริงผมไม่ควรมาลองสะพานเนี่ยนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ถึงครับ ลองครับบิดแบบชิวๆเลย นี่บิดครึ่งเดียวนะครับลองอัดขึ้นไปครับ โอ้โหอย่างพุ่ง พุ่งครับ แมทกันเลยมอเตอร์ตัวนี้กล่องแดง แบต60 โวลต์ ถ้า72จะขนาดไหน อัดต่อครับ ให้หมดไปเลยเอาให้ปัดไปเลย รู้สึกว่ากำลังเริ่มตกแล้วนะครับ จริงเมื่อกี้น่าจะเกิน50กว่าแล้ว ตัดแล้วครับ ออกตัวปุ๊บปึ๊กเลย ตัดแล้วตัดที่26 กิโลนะครับ อัดแบบมันๆ ถ้าวิ่งเรื่อยเปื่อยนะ วิ่ง 20-30 ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ30 กิโลครับ ถือว่าประหยัดใช้ได้นะครับ มีเข็นแล้วไถแล้วครับไถ เดี๋ยวค่อยดึงแบตออกนะครับ หาที่เหมาะๆก่อน กะไว้ว่าประมาณนี้ครับ25 โลก็เก่งแล้ว26ตัดชึบ เดี๋ยวขอเข็นไปก่อนดีกว่าครับ แล้วค่อยไปเสียบสวิตช์ตรง ในหมู่บ้านนะครับ ไอ้จิ๋วนี่เข็นสบายเลยอะ เข็นแล้วไหลเลยครับ สบายกว่าคันใหญ่เยอะเลย หมดครับ ทิ้งไว้แป๊บนึงบางทีเสียบทันทีก็ไม่ติดครับ ร้อนไหมไม่ร้อนสบาย ลืมจับมอเตอร์ มอเตอร์ร้อนครับร้อนจีเลย นึกว่าจะไม่ร้อนนะเนี่ย มีขนาดรองรับ60 โวลต์ด้วยนะครับ ถ้าอัดไฟ72ผมว่ามีเดี้ยงนะ มือร้อนครับแต่ได้สัก 2-3 วิ โอเค ลองเสียบดูครับ เปี้ย ไม่เปี้ยไม่เปี้ยไม่ติด ติดไหม ไม่ติดครับ สงสัยจะหมดสุดๆรอแป๊บหนึ่งแล้วกัน ขอดึงออกก่อน รอให้แบตมันเย็นนะครับไฟมันจะกลับขึ้นมา โอเคปล่อยไว้5 นาทีครับลองเสียบใหม่ เปี้ย อ๋อดังเปี้ยแปลว่ามาแล้ว ปุ๊บมาแล้วครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 61.9 โวลต์นะครับ 49% คือตอนที่ไฟหมดแล้วนะครับ มาได้ประมาณ200 เมตรนะครับก็หมดอีกแล้ว ไถต่อครับ